สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะคะทุกคนก็มารวมตัวกันที่วัดนะคะทุกคนวันนี้ก็ฮะสวัสดีค่ะป้าแยงนะวันนี้ก็พามินน้อยนะคะ มาทำบุญด้วยนี่นะโอ้วันนี้แต่งตัวสวยจังเลย เอาพี่พลอยล่ะ โอ้ยหนออะไรแล้วแล้วอุ้มขึ้นหน่อยอ่ะถือถาดก็ได้ ถือถาดจะได้เบา โอเค วางไว้ก่อนลูก โอ้ยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มมองกล้องหน่อย โอ้โห
ยิ้มไปละ
อ่ะป้าไปใส่บาตรปะใส่เป็นไหมน่ะ หรือว่าถือใส่กับพี่พลอยพลอย
พาเด็กน้อยมาฟัง
ถ้านักก็ใส่ขันด้วยกันแล้วก็จับให้น้องใส่
ฟัง
อ่ะมินจับแล้วก็ใส่ด้วยกันกับพี่พลอยเออน้องเสื้อขนมลูกเสื้อขันก็ได้เสื้อนั้นก็ได้แล้วแต่ <laughs> ว่าไงลางกระทั่งจะกินมั้ตาก็แต่งตัวหล่อเลยอ่ะไปใส่บาตรแล้วมินไปจับขนมใส่กับพี่พลอยนะเร็ว
ได้บุญก็คือผู้เจ้าของโลกธาตุ
มินน้อย ไปใส่น่ะไปจับขนมใส่บาตรกับพี่พลอยแล้วไปแล้วไป
นอกนั้นมากิน
วางไว้ก่อนที่กินน่ะ
บอกไว้เด้อบาดไปใส่
หยิบเจอทั้งสองแล้วอ้น
บุญเอาเมื่อน้ำมาใส่
โอ้ยยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งแล้วทุกคน
หวังอยากให้นักเรียนเป็นคนดี
พนมมือลูกใส่บาตรแล้วก็พนมมือสาธุด้วย
ว่าหาผู้ก็ต้องนักเรียนเขาฟังเทศ
ใช
ผู้กับฝึก่พ่อครู
เอามา
สมน้ำหนักเรา
เนี่ยอาศัยเลย
เออ
<laughs>
ตอนซุ่มนี้มาได้ก็เก่งเติบอยู่ดี
ใส่ดีๆลูกวางดีๆ
โรงเรียนไหนอยู่ดี
อ่ะ
เขาก็ต้องให้จีบลงลงท่าเออซุ่มนี้ตอนอยากตัวกินอิ่ม
ก็มีหัสน้องเชิญในบาทเลยลูก
ผู้ว่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปกูสั่งเลย
ใส่ในบาทเลย ใส่ในบาทเลยลูก
จะว่ากูเบื่อตัวอะไรกูแนวนี้ให้กินไม่ให้ซ้ำวันนี้กูสิเมื่อนอนนะลูกวันนี้ผู้ละคนกล่าวว่าแล้ว
โอ้ย อันสุดท้ายยังไม่ใส่เลยไปใส่อันสุดท้ายก่อนให้ครบก่อน
คนอยากนอน
ใส่ในบาตรโอเค
อันพวกโลกทานเด้อโลกทาน
นมด้วย
หมุนออกบ่
สาธุด้วยลูกสาธุ
ลงท่านเด้อ
โอเคไป
ฟังคนเบาสะกอนตัว เบิ่งทิศทางแน่เบิ่งลมแน่ ลมพัดมาทางไหน เบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นั่งใส่แน่ อันผู้เป็นแสกเป็นสาวก็อย่าสุบหากินห่อเต็มเมื่อหลาย มาฟังเทศน์กับพ่อแน่ กราบพระลูกเขามาอีก ตักให้แน่ค่ะตักให้แน่ค่ะ มันคงจะฟังเทศน์ ว่าแนวนี้มันเขียดเลยเป็นจะสร้างเรื่องใดบ้าง ว่าก็ว่าที่สั่งก็สั่งอย่าลืมหัวผู้ไรเด้อ บ่ได้บินบาปได้อีก น่าไม่ใหญ่เนาะ อ่าพากันมาสักวันจะข้าวจะกินกินเมื่อมือเท่าคำละละ เออ แต่ว่าห่วย จังไหนจะเอาหลวงปู่มาเอากูห้องนะ
ไปอธิษฐานไปหนีบกับพี่พลอยหน่อยเร็ว
เฮ็ดจังไดล่ะแม่ใหญ่พ่อใหญ่เบิดทุกคน เอาเพิ่นมานั่งปั๊บคุกเข่าที่เรากราบพร้อมกันไว้ไว้ บักอดีตกราบของพ่อถาแม่ใหญ่ หัว เอากราบ โอ้ย
อธิษฐานเอากับพี่พลอยหน่อยลูก อธิษฐานเหมือนพี่พลอยอ่ะ
หัวเอาผู้เดียวตัวนี้
พนมมือขึ้นอธิษฐาน อธิษฐานเสร็จหรือยังพลอย
อะ จังได เกิดปาฏิหาริย์เราเริ่มมือนี้อาตมาบ่คิดว่าหลวงปู่เพิ่นสิเมตตาอาตมามาปรากฏกายให้มึง ก็คิดอยู่นะว่าหันว่าเพิ่นอยู่ไสเพิ่นอยู่ไสหรือเพิ่นบ่สำบายบ่ก็คิดอยู่
เงินลลิสา
จังได๋ก็ฮู้ว่าเฮาคิดปึ๊บปึ๊บมาเลย
ของพลอยอ่ะ พลอยละจดหรือยัง
ใครคนละบ่หอ
ของพลอยละจดหรือยัง
มาเลยว่า ปรากฏเลย
นิ่งๆพนมมือพนมมือ อ่ะพี่โยด้วย อ่ะพี่หยองนั่งนี่นั่งตรงนี้พี่หยองนั่งตรงนี้โอเคนั่งพนมมือสวยๆเห็นพี่หยองนั่งสวยเลยพนมมือด้วยลูกสวยจังเลย นั่งนิ่งๆคนน่ะเห็นไหมพี่หยองอ่ะนั่งนิ่งๆเลย โอเคค่ะ ชูก่อนไปเลย อากาศแล้วกราบแล้ว สวยๆมันพี่หยองอ่ะลูกโอเค พระพุทธเจ้า นั่งตักเลย สวยเมื่อกี้ อืมสวยแล้วพี่หยองอืมพนมมือไม่สวยอืม อยู่นิ่งๆมันเป็นลิง อืมมิน
ก็นั่ง
มินน้อยอืมดื้อเลย
เมื่อกี้ก็นั่ง
นั่งดีๆ นั่งนิ่งๆเหมือนพี่หยองอ่ะ มินากาตังปุญญังไมหังกา ตัง อ่ะสาธุเลยสาธุเลย สา ทามิ ลุกขึ้น วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสารณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ นั่งตรงนี้
นั่งกับ
นี่ไงก็นั่งด้วยกันนี่ไง นี่ไง นั่งนั่งนั่งลงเฉยๆพนมมือด้วย
ไอ้พ่อ นั่งแล้วลูกบอกว่าไอ้นำผักไปไว้ที่หน่อย
เออ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
พนมมือเลย อามาพันเต เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เป็นถ้าไม่หนู ไม่หนูลิง
ลิ้นยาว แล้วก็ แล้วก็ตีนยาว ไปถึงเนี่ยครูเลย
นั่งดีๆเนาะนั่ง
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
เฉยๆ ไม่ต้องก้ม รับปูนรับปูนแล้ว
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ในแม่น่ะ สาธุ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุ